แต่พาคุณผู้ชมไปต่อกับ Ritz The Star ค่ะ ตอนนี้ก็ขออำลาวงการชั่วคราวกลับไปเรียนหมอค่ะ
เพราะตัดสินใจหันหลังให้วงการบันเทิงเพื่อไปทำอีกหนึ่งความฝันให้เป็นจริง นักร้องหนุ่มขี้เล่น Ritz The Star จึงขอจัดปาร์ตี้คอนเสิร์ต รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป เพื่ออำลาแฟนคลับเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนไปมุ่งมั่นเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น หลัง drop เรียนมานานถึง 2 ปีเต็มค่ะ พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นเพื่อนซี้แห่งบ้านเดอะสตาร์6เซนกันและโตโน่มาวาดลวดลายส่งท้ายกันเต็มที่ในเพลงยังโสดก่อนที่ทั้ง 3 หนุ่มจะหลั่งน้ำตาแห่งการจากลาด้วยเพลงครั้งหนึ่งเราเคยรักกันค่ะ
หากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ ปล่อยให้เธอไป ฉันไม่เป็นไร ให้เธอได้จำเอาไว้ว่าเราเคยรักกัน
ไม่เพียงแต่หนุ่ม ritz และเพื่อนๆต้องเสียน้ำตาเท่านั้นนะคะกองทัพแฟนคลับที่มาร่วมส่งหนุ่ม ritz ในงานนี้ รวมถึงทีมงาน Exact ต่างก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกัน เพราะแม้ 2 ปีในวงการบันเทิงจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนัก แต่ทุกคนก็รู้สึกผูกพัน เมื่อถึงเวลาต้องจากกันจึงอดรู้สึกใจหายไม่ได้ค่ะ และงานนี้เจ้าของคอนเสิร์ตก็ปิดท้ายด้วยซิงเกิลใหม่ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป เพื่อแทนคำขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจมาตลอดค่ะ
ที่ของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบา
มีความสุขครับ มีความสุขที่ได้ทำอยู่ตรงนี้ มีความสุขที่ได้ร้องเพลงที่ได้เล่นละคร มีความสุขที่ ได้ซ้อมนู่นฝึกนี่มันเป็นแบบความเหมือนความสุขของ ritz ไปแล้วตอนนี้ ก็ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าต่อไปถ้าเกิดแบบ นั่งเรียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ยเปิดทีวีมาเจอพี่โตโน่เจอกันเจอเซนอะไรเงี้ยแล้วแบบ จะนึกถึง อดีตไหมอะไรเงี้ยครับ
โดยหนุ่ม ritz จะเริ่มต้นใหม่กับบทบาทการเป็นนักศึกษาแพทย์ในเดือนพฤษภาคมนี้ และถึงแม้จะวางไมค์ชั่วคราว แต่หนุ่ม ritz ก็ไม่หายหน้าไปซะทีเดียวนะคะ เพราะยังมีผลงานซิทคอมนัดกับนัดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีให้ดูกันแก้คิดถึงได้เรื่อยๆค่ะ
ดูแล้วก็แอบเศร้านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สบายใจได้พวกเราจะไม่คิดถึงจนเกินไปหรอก ถ้าคิดถึงมากก็กลับมาดูละครนะ นัดกับนัดก็จะได้เห็นหน้าเขาล่ะ